สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา Pranee นิตเรียนอยู่แผนกไฟฟ้ากำลังค่ะ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุภชาคำประดม จากสาขาไฟฟ้าช่างกำลัง จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครครับ
วันนี้เราจะมาเสนอโปรเจ็ค ขดลวดมหัศจรรย์นะคะ ขดขดลวดนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนันทนาการค่ะ และฝึกสมาธินะคะ จุดประสงค์นะคะ คือทำให้รู้ถึงแหล่งพลังงานค่ะ เมื่อไฟฟ้าครบวงจรนะคะ จะทำให้เกิดเสียงค่ะ
หลักการทำงานครับใช้แหล่งจ่ายเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้จากนิวตันเข้าตรงขดลวดครับ แล้วก็จ่ายไลน์เข้า buzzer หลอดไฟ แล้วก็สวิตช์ควบคุม แล้วก็ตัววัดแรงดันนะครับ พอไอ้ตรงนี้ใช้เป็นสายนิวตันครับ เวลาแตะจะครบวงจรจะร้องครับ ข้อควรระวังครับ ห้ามโดนน้ำครับ อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ครับ
ขอจบการนำเสนอโปรเจ็คเพียงเท่านี้ค่ะ